เรียนเชิญอาจารย์จรดาทางด้านนู้นเลยนะครับ
นะคะปวงชนนะคะชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษา โดยพร้อมเพรียงกันนะคะโรงเรียนขานุวิทยาของเรานะคะได้กำหนด เอาวันที่ 4 ธันวานะคะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการนะคะก็ขอให้ทุกคณะสีนะคะวันนี้นะคะ ปฏิบัติพระราชพิธีนะคะด้วยความสงบนะคะ ในวโรกาสคล้ายวัน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะคะมีพระชนมายุครบ 87 พรรษา แล้วโรงเรียนเรานะคะก็มีข่าวดีนะคะข่าวดีมากเลยนะคะที่จะแจ้งให้รับทราบ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็มีคณะครูทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ ครูนะครับของธันวาที่ผ่านมานะครับ ก็ได้นำนักเรียนนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันนะครับโครงงานนะครับ วิทยาศาสตร์นะครับสำหรับของนักเรียนเนี่ยของครูนะครับ ก็คือแล้วก็ของพี่ๆนะครับ ก็มีพี่ๆ3คนนะครับ ก็คือพี่ม.6 แล้วนะครับ คือนันทวัฒน์มหานะครับ แล้วก็นางสาว ชนิดาภาปาลมนะครับ แล้วก็นางสาว วัชราพรชูจิตนะครับ3คนนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้เข้าเฝ้านะครับ สมเด็จพระเทพนะครับ เพื่อถวายรายงานนะครับ ถวายรายงานต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยในระยะที่แบบใกล้ชิดมากนะครับ ก็คือแบบก็เป็น แบบโอ้โหปลื้มใจมากนะครับ เห็นแล้วแบบรู้สึกดีนะครับรู้สึกดีมากนะครับ ซึ่งแล้วก็ แต่ตอนแรกเนี่ยจะต้องได้ขึ้นไปรับนะครับ รางวัลก็คือเป็นป้ายนะครับ รางวัล แต่พอดีเนี่ย นายนันทวัฒน์มหานะครับ ก็คือพี่โต้งนั่นแหละครับ ก็ได้ ติดนะครับ สอบเข้าเขียนนะครับ คณะเภสัชนะครับ ของม.นเรศวรก็เลยต้องกลับมาก่อนนะครับ ก็เลยรอผลอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ไปสอบสัมภาษณ์อยู่นะครับ เลยไม่ได้มาโชว์ตัวที่นี่นะครับ ก็ครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นข่าวดีนะคะข่าวดีมากที่สุดเลยนะคะในประวัติศาสตร์ของขานุวิทยาของเราเลยนะคะเป็นนิมิตหมายอันดีจริงๆนะคะก่อนที่จะเริ่มพระราชพิธีนะคะเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะนักเรียนคะในวันนี้นะคะนอกจากถวายราชสักการะพร้อมอ่านคำถวายพระพรนะคะหลังจากนั้นวงโยธวาทิตโรงเรียนขานุวิทยานะคะนำโดยอาจารย์นิพนธ์กกขุนทศนะคะและนักเรียนนะคะก็จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีต่อด้วยเพลงสดุดีมหาราชานะคะในช่วงนี้นักเรียนก็ นักเรียนทั้งหมด แถว ตรงเคารพประธาน ขั้นตอนต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางกนกรัตน์ คงไทย ผู้ประกาศของข้าพระพุทธเจ้า ซึ่งได้รับฉันทานุมัติ จากบรรดาข้าราชการผู้มีเกียรติ และบรรดาผู้ที่ได้มาประชุมพร้อมกัน ในมงคลเขตสถานที่นี้ ล้วนมีจิตโสมนัส ปรารถนาถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามบินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณธรรมอันประเสริฐ พระองค์ทรงเป็นพระประมุขของชาติ และทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก มีพระราชหฤทัยประกอบไปด้วยพระเมตตากรุณาอยู่เป็นเนืองนิตย์ ด้วยพระราชประสงค์จำนงหมาย จะให้ประชาชนทั้งหลายมีความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้า เหล่าบรรดาข้าราชการ นักเรียนและประชาชนทั้งหลาย ต่างระลึกถึงพระคุณของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามบินทราธิราช บรมนาถบพิตร จึงพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล เพื่อถวายพระเกียรติ ในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาในวาระนี้ทำไว้ทั้งอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และเทวาภินิหาร จงบันดาลให้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ จากสัพพโลคาพยาธิ ภัยพิบัติ ขอให้พระองค์ทรงดำรงสิริรัตน์พิพัฒนไพบูลย์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล ด้วยจตุรพิธพรทุกประการจงประสิทธิ์ ชะยะตุภวัง ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยราชฤทธิ์ ชนะศัตรูหมู่ร้ายทั่วเมธินีดล ทยมังคลัง ชัยมงคลดังกล่าวนี้ จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทุกประการเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยานะคะก็จะมอบรางวัลนะคะนักเรียนพระราชทานนะคะซึ่งได้รับรางวัลชมเชย ปรบมือดังๆให้เจษฎาจันทร์ นะคะหรือพี่อาร์มของ น้องๆม.1 ม.2 น่ารักมากก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ ครอบครัวนะคะ
สำหรับในวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะคะใน ที่ครบมา 87 พรรษาในวาระนี้นะคะทางโรงเรียนขานุวิทยา ซึ่ง เป็นปีที่ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานนะคะอยากให้พวกเราเนี่ยได้ สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้มีโครงการเหล่านี้มาให้กับพวกเรานะคะโดยการ ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ย ได้ มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี สมกับที่เป็นปี แห่ง สิริมงคลนี้ด้วยนะคะ 45 ปีของโรงเรียนขานุวิทยาได้รับโรงเรียนพระราชทานรางวัลโรงเรียนพระราชทานขนาดใหญ่ นะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเท่านั้นที่จะได้แต่ในปีนี้โรงเรียนเราได้ เป็นเกียรติประวัติอย่างสูงยิ่งนะคะครูขอฝากฉันขอฝาก ความดีเหล่านี้เนี่ยไว้ให้กับบุคลากร ทุกท่านทั้งฝ่ายบริหาร ครู ผู้สอนและนักเรียนทุกคนที่ยืนอยู่ณที่นี้นะคะขอให้รักษาเกียรติประวัตินี้ไว้และขอชื่นชม อาจารย์ หมวด กลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะที่ได้ร่วมมือร่วมใจ ผลักดันให้นักเรียนนะคะโดยสนับสนุนให้อาจารย์อนุเทพเทพปันนำนักเรียนไปช่วยกันฝึกสอนฝึกซ้อมจนได้รับ รางวัล ซึ่งจะได้รับจากฝีพระหัตถ์ของพระบาทพระเทพสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดานะคะในโอกาสต่อไปถือว่าเป็นข่าวที่เป็นมงคลยิ่งกับบุคลากรนะคะของโรงเรียนจึงขอขอบคุณกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะโดยอาจารย์อนุเทพเทพปันนะคะไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงและหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้รับ เกียรติได้รับรางวัลนะคะ เช่นนี้อีกในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะที่ทำให้ที่อำเภอจัดหรือที่บ้านของท่านนะคะนักเรียนก็ไปตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งได้นะคะให้ไปทำหน้าที่วันพ่อคนเป็นพ่อก็ทำหน้าที่อยู่แล้วทำหน้าที่ตั้งแต่รู้ตัวว่าจะเป็นพ่อก็ได้ต้องทำหน้าที่แต่นักเรียนในฐานะที่เป็นเด็กเป็นลูกดิฉันในฐานะที่เป็นแม่ซึ่งวันนี้ไม่ใช่วันแม่นะคะเป็นวันพ่อก็ขอให้กำลังใจ คุณพ่อ ทุกคนที่ ทำหน้าที่อย่างดีนะคะถ้าเราไม่มีพ่อของเรา ก็คงจะไม่มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ทั้งข้าราชการทั้งครูเราด้วยและทั้งนักเรียนด้วยนะคะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านไว้ณโอกาส
ใส่เสื้อเหลืองนะคะไปเจอกันที่วัดน้อย โอเคนะคะก็คือ9 โมงนะคะก็คือ3 โมงเช้าถึง3 โมงครึ่งเนี่ยไปรายงานตัวที่วัดน้อย นะคะแล้วก็หน้าที่พลเมืองนะคะม.4 หน้าที่พลเมืองให้เข้าหอ
ขอประชาสัมพันธ์ถึง นักศึกษาวิทยาทหารชั้นปีที่2นะครับ ขอให้องค์คุณจิรโชติที่หน้าเสาธง ในเวลานี้
ค่ะประชาสัมพันธ์ไปถึงนักเรียนที่จะร่วมแสดงในวันพรุ่งนี้นะคะที่อาจารย์สอพัฒน์นัดไว้นะคะการแสดงรำถวายพระพรในคืนวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียนทั้ง9คนนะคะอาจารย์สอพัฒน์ขอ
รู้ไหมครับ น้องแอดต้องจดหน่อย ครับหนึ่งสอง โอเคครับตรงนี้นะครับ